นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้มนำลูกความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขันเพื่อแจ้งความกับอดีตรองนายกรัฐมนตรีในข้อหาแจ้งความเท็จกรณีที่บอกว่ามีการสู่ขอฝ่ายหญิงให้เงินไปซื้อคอนโดมิเนียมซึ่งไม่เป็นความจริงโดยมีหลักฐานกรรมสิทธิ์คอนโดว่าซื้อตั้งแต่ปี 2562 ก่อนที่อดีตรองนายกและฝ่ายหญิงจะแอบคบชู้กันในปี 2565 ที่ผ่านมาส่วนประเด็นที่อ้างว่ามีการใช้เงินกว่า 10 ล้านบาทก็เป็นเพียงการพูดลอยๆไม่มีหลักฐานเส้นทางการเงินที่ชัดเจนรวมถึงเรื่องเงินสินสอดที่ให้ในงานสู่ขอก็เชื่อว่าไม่เป็นความจริงพร้อมท้าว่าหากมีการจัดพิธีจริงอยากให้นำภาพมายืนยันส่วนการแจ้งข้อหาฉ้อโกงกับลูกความของตนเองนั้นตนมองว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีควรออกมารับผิดชอบเรื่องการแอบคบชู้ก็จบแต่กลับโยนความผิดฐานฉ้อโกงแม้ว่าทางพนักงานสอบสวนจะสั่งฟ้องในคดีนี้ไปแล้วแต่ตนมองว่าหลักฐานที่มีอยู่หากเข้าสู่การพิจารณาของศาลก็จะยกฟ้องอยู่ดีล่าสุดตนได้ข้อมูลว่าอดีตรองนายกพยายามใช้เล่ห์กลทางกฎหมายพยายามทำให้ตัวเองใสสะอาดเพื่อต่อสู้คดีโดยไปจดทะเบียนหย่ากับภรรยาที่สมรสกันมาหลายสิบปีที่ว่าการอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมก่อนที่จะแถลงข่าวเพียง1 ชั่วโมงทนายตั้มยืนยันด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการตบทรัพย์อย่างแน่นอนเพราะก่อนที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยไม่เคยมีการนำภาพหรือหลักฐานไปเรียกเงินอดีตรองนายกมาก่อนและคดีนี้มีการเรียกเงินชดเชยจำนวนหนึ่งแต่ไม่ถึง 25 ล้านบาท